อยู่กับผมอีกแล้วครับในน้องเกมเกมครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Survlvalcraf กันนะฮะ นะครับก็ ผมลืมบอกบอกไปดิ ผมจะมาสอนสร้างรถถังครับ ตัวนึงครับ ตื่นมาเลยครับเนี่ย ตอนนี้ตอนนี้ประมาณเจ็ดโมงครับ นี่ครับก็ ว่ารถถังครับ มันมียังไงบ้างครับ ตามมาดูครับอย่างอื่นนะครับคุณต้องมี บอกอย่างนี้ครับ ขาวๆเนี่ยครับ โหเหล็กชิบหายเลยฮะ ได้นะแล้วก็เอาอีกครับอีกอีก อีกอีกอย่างไงก็ได้อย่างไหนก็ได้ ยังไงก็ได้ครับไอ้เหี้ยใครนี่แม่งพูดไม่ถูก เอาอย่างนี้กัน แล้วก็ เอา บันไดครับ ขั้นบันได ยังไงก็ได้ครับ ก็เอาอย่างนี้ครับ มา ใส่ ก็คุณต้องมี คุณต้องมีคุณต้องมีอันนี้อีกครับเดี๋ยวครับหาก่อนนะครับ นี่ครับ สวิตช์มันไม่ใช่สวิตช์ครับที่ กดอะไรครับ แต่ว่าวันนี้ไม่ต้องใช้สายไฟก็ได้ครับมันไม่ใช้อยู่แล้วครับสายไฟ หมดอย่างวะ ครับโอ้ครับแล้วก็ ต้องเอานั้นมาครับ ถ้าเสียงไม่ดังก็ ขออภัยด้วยครับ ไอ้เหี้ยอยู่ไหนวะ เหี้ยเอ้ย เฮ้ย นี่อ่ะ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  เฮ้ย ไอสัตว์แกล้งกูเหี้ย ขอ ผมขอตัดคลิปก่อนเลยครับ เอาครับก็มาอยู่กับผมเลยครับไอตัวนี้ครับ นี่ครับไอไอไอเหี้ยเนี่ยครับ เอาเงินกูไว้สนาดมึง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  ครับให้วาง ให้วาง ไอ้เหี้ยทำไม ให้วางนี้ครับ อ้าวเว้ย ห้าบล็อก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าครับแล้วก็อันนี้ครับสอง หนึ่งสอง หนึ่งสองหนึ่งสอง สองครับ แล้วก็มันจะได้รูปหน้าตาเนี่ยครับให้คุณเอาไอ้บล็อกสีขาวๆเนี่ยครับ วางปุ๊บ ปุ๊บ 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 ก็เอานะครับรูปวงกลมวงกลมเหมือนที่ปาเป้านะครับวางปุ๊บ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  ปุ๊บปุ๊บเหมือนเป็นล้อรถถังครับแม่ ก็อันนี้วางครับ ปึ๊บ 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 ก็เอาเหมือนกันนะวางปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เฮ้ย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 ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์ถอยไอ้เหี้ยนี่ ไอ้สัตว์ถอย ก็วางนะครับลืมครับลืมบอก วางนะให้ให้มัน ชี้มานะครับ ก็เหมือนเดิมครับ เขียนเร็วเร็ว วางวางครับ แล้วก็วาง วางครับ ไอ้เหี้ยนี่ ก็กดย่อๆครับ เอาในบันไดนะครับ วางครับ วาง วางให้มันวางให้มันได้นะครับ วางให้มันได้อย่างเงี้ย โอ้โหเฮียแหลกแหลกแหลกสัตว์เลยครับ แหลกสัตว์เลยครับเฮียถอย กูจะย่อเฮียกูจะทำแต่ย่อ ทำไมครับ มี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 ไอ้เฮียนี่ถอย ไอ้สัตว์วาง โหยเฮียเอ้ยสัตว์เยอะชิบหายเลยเนี่ย ก็ให้คุณเอา กระไดครับบันไดกระได ไอ้เหี้ยเอาเอาเอา ให้คุณวางครับเอ้าไอ้เหี้ย อะไรวะเนี่ย วาง วาง วางครับ ไอ้สัตว์แม่งไอ้เหี้ย วาง วางวาง แหลกครับแหลกอือหือ ความแหลก จะมาเยือนครับ เยือนเยือน ไอ้สัตว์ ครับขอตัดคลิปก่อนเลยครับ เอาครับก็มาต่อกันเลยครับเมื่อกี้ ไปฆ่าไอ้พวกเหี้ยพวกนั้นมาแล้วแหม ต้องใช้คำว่าเหี้ยเลย ก็วางอย่างนี้ครับ บันไดให้มันเป็นอย่างนี้ครับต้องอย่างนี้ อย่างนี้แล้วก็ทุบตรงกลางนี้ครับทุบอย่างนี้ ได้ไหมครับไม่เอานี้ อย่างเงี้ยครับ ก็เอา เอาอันนี้ครับใส่ปุ๊บ ให้ลงให้ช่องตรงกลาง แล้วก็ให้คุณเอา โอ้ยเหี้ยฟ้าผ่า เฮ้ย เขาจะคิดกันครับจังหวะนี้ ครับมาเล่นกันต่อ ไฟฟ้าผ่า ไอ้เหี้ยสัตว์ มึงไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์มึงกวนตีนกู ไอ้เหี้ยแม่งกูนึกว่าเหี้ยอะไรที่ไหน ไอ้ชิบหาย เหี้ยตกจังหวะเหล็กก็ที่ขุดตรงนี้เหล็กเหล็กตรงนี้ เหล็กเหล็กตรงนี้ครับแทนแม่งเลยเหี้ย ทำเป็นเกาะเล็กนะ นะ แล้วก็ เออลืมได้ไงวะ เอ้ย โอ้ ครับเอาเนี้ย มา ก็ แล้วก็เอาเนี้ย อู้ตรงนี้ครับตรงนี้ครับตรงนี้ครับ เอา นี้ ก็เอา เอาเนี้ย เอาเนี้ยกดใส่ย่อครับ ก็วางให้ให้จุดสีแดงๆหันมาครับ หันมาทางตัวเราแล้วก็ตามมา ตามมาตามมาก็ลงมาก็เอาสีแดง ตรงตัวเราเหมือนกันเอาคุณจะเอากี่ช่องก็ได้นะแล้วแต่คุณครับ ผมจะเอาประมาณ นี้ เราประมาณนี้กันอันนี้ วางนี้ แล้วก็คุณต้องเอาอันนี้มาด้วยครับ ครับ เอามาครับ แล้วก็กดนี้ครับแล้วก็เอาอันนี้ครับไปใส่นี้ครับ แล้วกดค้างครับแล้วก็คุณจะใส่กี่นัดก็ได้ครับแต่มันห้ามไม่เกินสี่สิบครับพอมันเกินสี่สิบคุณก็เอาอันใหม่ครับนะครับ ครับเห็นไหมครับ แล้วก็ให้คุณเปิดด้วยครับให้คุณเปิดด้วยครับเปิดเลยครับ เห็นไหมครับมันก็จะเปิดครับแล้วก็ให้คุณออกมาครับ แล้วก็อย่างอื่นที่คุณต้องมีครับโอ้โหเหี้ยกูลืมตีบันไดครับจังหวะนี้ บันได บันไดโอ้ยเฮ้ย บันไดครับ เหี้ยไม่ปีนแล้วเหี้ยปีนยาก แล้วก็ให้คุณเอาเซราวิกเนี่ยครับ ติดไปเลยครับ ก็ให้คุณ ลงไป คุณลงไปหรือไม่ลงไปก็ได้ครับแต่ลงไปมันจะมองไม่เห็นครับ ก็ไม่ลงไปครับผมผมสาธิตให้คุณดูครับมันตุ้ม ไอ้สลาสารแมงวิ่งหนีหมดครับจังหวะนี้ ตุ้มตุ้มตุ้มไอ้สัตว์เอ้ยกระจายครับ ก็ ตุ้มครับ ก็คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าผมจะมารีวิวอะไรก็คอยดูกันนะครับ แล้วก็อย่างอื่นที่ขาดไม่ได้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดกด subscribe กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะขอรับสวัสดีครับ